กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest เข้มข้นมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 6 นะคะ รอบชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ เป็นรอบไขว้นะคะ ค้นหาโรงเรียนแรกแล้วล่ะค่ะ
รอบนี้ต้องบอกว่าเป็นรอบน็อกเอาท์เลยทีเดียวนะคะ โรงเรียนไหนพลาดท่าเสียทีก็โดนน็อกเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมตัดสินกันด้วยเพลงเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมค่ะ จากจังหวัดขอนแก่นนะคะ โรงเรียนที่ 2 ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 5 วัดหัวป้อมนอกนะคะ จากจังหวัดสงขลาค่ะ
ส่วนคู่ที่2ครับโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมานะครับและโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาถึงคู่ที่ 3 ค่ะ โรงเรียนเทพพิศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ นั่นคือโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะอ้าววันนี้นะคะ
อ้าว
ประเดิมคู่แรกเลยนะคะแหมบรรยากาศรู้สึกว่ามัน
ค่ะ
อาจจะทะมึนทึนหน่อย
ครับผม
ทุกคนดูเกรงๆ
เพราะว่า เกรงๆนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีการว่ายน้ำมาเชียร์กันด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ครับผม
เดี๋ยวขอเสียงดังๆนะคะสำหรับคู่แรกนะคะ
ตายแล้ว
โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นแชมป์ฤดูหนาวขอเสียงค่ะ
ขอเสียงหน่อย อ้าวอีกโรงเรียนแล้วครับ
ค่ะ โรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกจากจังหวัดสงขลาค่ะ รองแชมป์ฤดูร้อนค่ะ ขอเสียงค่ะ ลักษณะจะน้ำไม่ท่วมเหมือนกันสงขลา
ครับผมปักใต้บ้านเรายังไม่ท่วม
ค่ะ ไม่ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ โรงเรียนทั้งสองโรงเรียนที่ฝ่าฟันน้ำท่วมกันมานะคะหนทางอาจจะลำบากนิดนึงนะคะเพราะตอนนี้จะรถติดกันทั่วไป
ใช่แล้ว
แต่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับปรบมืออีกหน่อยขอบคุณสองโรงเรียน
เอาละค่ะ แชมป์แต่ละฤดู
ครับผม
จะต้องมาพบกันใช่ไหมคะโน้ต
ครับไปการรอบไขว้นะครับ
คือรอบนี้
ค่ะ
คือจาก6โรงเรียนนะครับจาก6โรงเรียนแล้วคัดให้เหลือ3จาก3จะเหลือ1ใครได้เป็น1จะได้เป็น champ of the champ ครับ
และ champ of the champ นะคะจะได้รับถ้วยนะคะพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะและทุนการศึกษาอีก 100,000 บาท
โอ้โหสามท่านอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีคร
แรก
สวัสดีค่ะ
ับ
เริ่มเลย
โรงเรียนแรกครับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากขอนแก่นครับเป็นแชมป์ฤดูหนาวครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงท้ารัก
โอ้
นี่
ต้นฉบับเป็นเสียงร้องของบุษบาอธิษฐาน ผู้ประพันธ์คำร้องทำนองคือ ครูอาจินนินเพชร ซึ่งสองท่านนี้เสียชีวิตไปแล้วครูอาจินนินเพชรก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ส่วนอาจารย์ประยงชื่นเย็นทำดนตรียังอยู่
ยังอยู่
เดี๋ยวมาด้วยนะ
ยังอยู่เพลงนี้จริงๆในดนตรีที่ผมฟังต้นฉบับของบุษบาอธิษฐานเนี่ย เป็นเพลงเร็ว ดนตรีจริงๆในนี้ก็มีเครื่องเป่าเป็นพื้น เป็น background อยู่ ส่วนคนที่จะโชว์หนักๆก็คือมือกีตาร์ ยังไงก็แล้วแต่ครับ4ข้อที่เป็นคาถา 1. dynamic หนักเบายาวสั้น 2. harmony ต้องเสียงประสานกลมกล่อม 3. performance ปฏิบัติให้พร้อมเพรียงเสียงมีคุณภาพไม่เพี้ยน 4. create สร้างสรรค์ทั้งงานโชว์และดนตรีทำได้4ข้อนี้ เอาคะแนนไปขอให้โชคดีครับศรีกระนวนครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่น แชมป์ฤดูหนาวนะคะ กับบทเพลงท้ารักค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ วันนี้สีกนวลคาเฟ่ของเราภูมิใจเสนอ นักร้องสุดเซ็กซี่ ดารารายไกลมันนีอีกครู่เดียวท่านจะได้พบแน่นอนว้าว ครับครับ มีอะไรครับ จัดให้ครับเสีย ดาราร้าย มีคนสนใจเบอร์โทร
บอกเขานะ ว่าถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขามาขอเอง ฉันขอท้าเลยละกัน จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มเราทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซวว่าแซวว่าน่าลุ้น จริงหรือคะท่านคุณกลัวคุณจะครางอิง อยากลองก็บอกเลย เปิดเผยสิแน่จริง อย่ายิ้มเราทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรง ไม่เคยกลัว ตัวต่อตัว อย่ามัวชักช้า เสือปืนไว้ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่ อ่านกลเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา อย่าคอยมองจ้องกันนะเกลียดฉันหรือว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องฉันนะพี่นั้นทำเกรงกริ่งอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ขอโทษนะฉันไม่ใช่ดารารายฉันไอซ์ศรีกนวล
โอ้โห
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ ฉันไม่ใช่ดาราลาย
นี่ดาราลายนะ
ฉันส้มเช้งค่ะ
อ๋อ
น้องไอหายเหนื่อยแล้วแนะนำตัวค่ะ
หายเหนื่อยแล้วคุยกันต่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพวรานันทราชค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์อายุ 16 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมค่ะ
แล้วสำหรับเพลงนี้นะคะท้ารักคราวนี้เพลงเนี่ยท่านผอ.เป็นคนเลือกเองหรือเปล่าคะ
อ๋อสำหรับเพลงนี้ท่านผอ.ก็ให้น้องไอซ์เข้าไปพบ แต่ว่าท่านก็ถามน้องไอซ์กลับมาทันทีว่าหนูอยากร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็ว หนูก็เลยตอบไปว่าหนูอยากร้องเพลงเร็วค่ะ ก็ท่านก็เลยว่าเอาเป็นว่าให้ไป ประชุมกันมาหากันมาว่าอยากจะร้องเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ทั้งนักดนตรีแดนเซอร์อยากจะเต้นเพลงอะไรร้องเพลงอะไรก็หามาบทสรุปก็ประชาธิปไตยได้เพลงท้ารักค่ะ
โอ้เรียกว่าเอกฉันท์เลยโหวตจากเพื่อนๆกันเอง
ค่ะ
เพลงนี้ร้องได้อยู่แล้วหรือว่ายังไม่เคยร้องเลย
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยร้องเลยค่ะ
ยังไม่เคยร้องเลย
อ๋อนี่ฝึกใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
โอ
ค่ะแล้วเล่าถึงการซ้อมหน่อยสิครับ
้
คือซ้อมเราก็ต้องเปลี่ยนเวลาด้วยค่ะเพราะว่าเรา มีสอบด้วยติดสอบที่โรงเรียน
และเอาอย่างนี้เห็นผลงานของเทศบาล5ไหมลูก
คู่แข่ง
น้องโก้
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
เร็ว
ไหนๆก็ปลื้มพี่โก้นะคะพี่โก้ค่ะ
ที่ได้มาเจอเทศบาล5 วัดหัวบำนอกค่ะ
ให้น้องไอซ์ค่ะขอบคุณนะคะ คนที่สนับสนุนน้องไอซ์แล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านดร.พงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์นะคะ ท่านสจ.กนิกาสืบสารคามท่านผู้อำนวยการสมยศรัตนถาและคุณครูสุนันท์บุญล่านะคะที่อยู่กับพวกเรามาโดยตลอดนะคะขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะคะขอบคุณแฟนรายการชิงช้าสวรรค์ทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมานะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศรีกนวลวิทยาคมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งโรงเรียนค่ะยังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะก่อนที่จะพบกับโรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกจากจังหวัดสงขลานะคะตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคกับนมหนองโพ
นมน้องพ่อ